สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Orange Cold Brew นะคะ ฉบับอยู่บ้านนะคะ อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะคะ ไปที่ร้านอเมซอน นี่ค่ะ อเมริกาโน่เย็น1แก้วค่ะ น้ำส้มค่ะ แล้วก็แก้วเปล่าหลอด วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เราก็แกะ เอา อเมริกาโน่เนี่ยนะคะ เทใส่แก้ว แค่นี้พอนะคะ ครึ่งเดียว จากนั้น เอาน้ำแข็งใส่อีกนิดนึง จากนั้นเราก็แกะน้ำส้มค่ะ แล้วก็เทลงไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Orange Cold Brew ฉบับ Safe at Home ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อย